สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนงขันทองประจำวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จีนยกเลิก แวต นะครับ สิทธิประโยชน์ภาษีทองคำทำให้ มีการสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อตลาดลงทุน และส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำแท่งนะครับ ตามกฎหมายใหม่ของกระทรวงการคลัง ของจีนนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไป รัฐบาลปักกิ่งจะไม่อนุญาตให้ผู้ค้าปลีกบางรายหักกลบภาษีมูลค่าเพิ่ม เมื่อทำการขายทองคำที่ซื้อมาจาก Shanghai Gold Exchange อีกต่อไป ไม่ว่าจะขายโดยตรง หรือหลังจากการแปรรูปแล้ว กฎดังกล่าวครอบคลุมทั้งผลิตภัณฑ์เพื่อการลงทุนเช่นทองคำแท่งและทองคำ บริสุทธิ์สูงรวมถึงเหรียญที่ใช้ที่ได้รับการอนุมัติจาก ธนาคารกลางจีน และการใช้งานที่ไม่ใช่การลงทุนซึ่งรวมถึงเครื่องประดับและวัสดุอุตสาหกรรม ความเคลื่อนไหวนี้คาดว่าจะช่วยเพิ่มรายได้ของรัฐบาลในช่วงเวลาที่ภาวะตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ซบเซา และการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่อ่อนแอและส่งผลกระทบ ต่อ การคลังของทางด้านจีน อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มต้นทุนการซื้อทองคำสำหรับผู้บริโภคชาวจีน การซื้อทองคำอย่างบ้าคลั่งในกลุ่มนักลงทุนรายย่อยทั่วโลกเมื่อเร็วๆนี้ ได้ช่วย ดันให้ราคาทองพุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ จนเข้าสู่ภาวะซื้อมากเกินไป หรือว่า overbought territory ซึ่งทำให้โลหะมีค่านี้มีการปรับฐานอย่างฉับพลัน จาก สี่พันสี่ร้อย กว่าเหรียญต่อออนซ์นะครับร่วงลงไปต่ำกว่าระดับ สี่พัน ตอนนี้ราคาทองคำ เทรดกันอยู่ที่ระดับประมาณ สี่พัน กว่าเหรียญต่อออนซ์นะครับ การร่วงลงอย่างหนักที่สุดของราคาทองคำในรอบกว่าทศวรรษนั้นเกิดขึ้นพร้อมกับ การกลับทิศทางของการซื้ออย่างไม่ลดละ ผ่านกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ Exchange Traded Funds หรือ อี ที เอฟ ซึ่งเพิ่มขึ้น มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม นอกจากนี้ยังสอดคล้องกับการสิ้นสุดการซื้อตามฤดูกาลที่เชื่อมโยงกับตลาดในอินเดีย ในขณะเดียวกันข้อตกลงสงบศึกทางการค้า ระหว่าง สหรัฐและจีนก็ช่วย ลดความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลงด้วย อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังคงอยู่ใกล้ระดับ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ซึ่งเคยทะลุผ่านไปเมื่อต้นเดือนตุลาคม และปัจจัยพื้นฐานหลายอย่างที่ผลักดันให้ราคาสูงขึ้น ก็คาดว่าจะยังคงอยู่ต่อไป การซื้อ โดยธนาคารกลางทั่วโลก การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางของสหรัฐ และความไม่แน่นอนทั่วโลกนะครับ ยังคง ทำให้นักลงทุนเห็นว่าทองคำ ยังคงน่าดึงดูดใจสำหรับการลงทุน หลายคนในอุตสาหกรรมทองคำยังคงเห็นว่าราคาอาจจะเข้าใกล้ ห้าพัน เหรียญ ต่อออนซ์ได้ในอีกประมาณหนึ่งปีข้างหน้า สำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับรายงานว่าราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหว ใกล้ระดับ สี่พัน เหรียญต่อออนซ์นะครับขณะที่นักลงทุนประเมินผลกระทบจากการที่จีนยุติ มาตรการลดหย่อนภาษีที่มีมายาวนานสำหรับผู้ค้าปลีกบางราย ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่ออุปสงค์ในตลาดโลหะที่มีค่าใหญ่ที่สุด ในโลก ราคาทองคำสำหรับการส่งมอบทันทีหรือ Spot Gold ขยับสูงขึ้นเล็กน้อยในช่วงเวลาทำการของสหรัฐเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลดลงมากถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากการประกาศของรัฐบาลปักกิ่งเมื่อวันเสาร์ที่ระบุว่าจะไม่อนุญาตให้ผู้ค้าปลีกบางราย หักกลบภาษีมูลค่าเพิ่มได้เต็มจำนวนเมื่อขายทองคำที่ซื้อมาจาก Shanghai Gold Exchange และ Shanghai Futures Exchange ซึ่งข่าวนี้ส่งผลให้ราคาหุ้นกลุ่มเครื่องประดับทองคำ ในจีนร่วงลง ภายใต้นโยบายใหม่นี้บริษัทที่ผลิตทองที่ไม่ใช่เพื่อการลงทุนเช่นสำหรับเครื่องประดับ หรือการใช้งานในอุตสาหกรรมเช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะสามารถหักกลบภาษีมูลค่าเพิ่มได้เพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ลดลงจากเดิมที่เคยได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้บริษัทที่ไม่ใช่สมาชิกของตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยน จะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงเดียวกันเมื่อขายผลิตภัณฑ์เพื่อการลงทุนเช่นทองคำแท่ง นายเอเดรียนแอชผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของ Bullion Vault กล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงภาษีในประเทศผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ อาจบั่นทอนความเชื่อมั่นของตลาดโลก อย่างไรก็ตามการฟื้นตัวของราคาทองคำในตลาดลอนดอนเมื่อวันจันทร์หลังจากการอ่อนตัวในช่วงตลาดเอเชียแสดงเห็นว่าภาวะตลาดกระทิงยังคงแข็งแกร่ง นักวิเคราะห์ จาก Citigroup ซึ่งรวมถึง Tiffany เฟิงได้เขียนในบันทึกการวิเคราะห์ว่าการเปลี่ยนแปลงทางภาษีนี้มีแนวโน้มที่จะทำให้ทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมขึ้นราคาเพื่อส่ง ผ่านแรงกดดันด้านต้นทุนไปยังผู้บริโภค ในทางกลับกันแดนกาลีจาก ที ดี Securities ตั้งข้อสังเกตว่า เนื่องจากอุปสงค์ ค้าส่งในจีนมีแนวโน้มต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนหน้า การแก้ไข การยกเว้น แวต อาจไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อราคาทองคำในทันที เนื่องจากอุปสงค์ ทองคำของผู้ใช้ปลายทางในจีนซบเซามาหลายเดือนแล้ว นัก กลยุทธ์ของ Bloomberg ให้ความเห็นว่านโยบาย ใหม่ของจีนทำให้รูปแบบการถือครองทองคำที่เพิ่ง ค้นพบนั้นซับซ้อนขึ้นซึ่งอาจทำลายความสามารถในการรักษาระดับราคาให้สูงกว่า สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ คงต้องดูรอดูนะครับว่าอุปสงค์จาก ภาคทางการหรือ Official Sector Demand จะสามารถเป็นหลักประกันที่มั่นคงเพียงพอเพื่อชดเชยแรงฉุดจาก ผู้บริโภคชาวจีนได้หรือไม่ ราคาทองคำพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ในเดือนตุลาคมโดยได้รับแรงผลักดันจากความ บ้าคลั่งในการซื้อ ขาย สำหรับนักลงทุนรายย่อยนะครับแต่หลังจากนั้นก็ ปรับตัวลงอย่างรวดเร็วโดยยอดรวมของการถือครองผลิตภัณฑ์ซื้อขายแลกเปลี่ยนทองคำมีการลดลงสองสัปดาห์ติดต่อกันแม้จะมีการปรับฐานดังกล่าวแต่ราคายังคงเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้โดยพื้นฐาน หลายอย่างที่ขับเคลื่อนการพุ่งขึ้นของราคารวมถึงความต้องการของธนาคารกลางและความต้องการในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงมีอยู่ การเพิ่มขึ้นของราคา ทองคำยังช่วยกระตุ้นกิจกรรมทางการควบรวมกิจการในหมู่ผู้ผลิตเช่นข้อตกลงการซื้อกิจการ New Gold Incorporated โดย Coeur Mining ด้วยมูลค่าประมาณ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อวันจันทร์ซึ่งเป็นการรวมบริษัทขนาดกลางในอเมริกาเหนือเข้าด้วยกัน ในนิวยอร์กนะครับราคาทองคำสปอตแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ขณะที่โลหะอื่นๆเช่น เงินแพลตินัมและ แพลเลเดียมต่างก็ปรับตัวลดลงสำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ